ชาวขอนแก่นรีบเลยเพราะนี่คือคอนโดใหม่ล่าสุดใจกลางขอนแก่นนะคะ กับ OceanOasis คอนโดราคาเดียว หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านบาท ทั้งอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นแล้วก็สงบร่มรื่นเป็นส่วนตัวนะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างพื้นที่สีเขียวกับพื้นที่พักอาศัยได้เป็นอย่างดีเติมพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นล็อบบี้ เลาส์พื้นที่สีเขียวสำหรับจัดกิจกรรมสร้างสรรค์หรือว่าพักผ่อน โซนนั่งเล่นทำงาน ฟิตเนส สวนพักผ่อน และก็สระว่ายน้ำขนาด half โอลิมปิกยาว ยี่สิบห้า เมตร โซนน้ำนวดตัวเพื่อสุขภาพสระเด็ก co-working space ลู่เดินเล่นลอยฟ้า ยิมกลางแจ้งลอยฟ้า และก็สนามเด็กเล่นลอยฟ้า อยู่ในทำเลศักยภาพนะคะ สะดวกทุกการเดินทางใกล้กับโรงพยาบาลราชพฤกษ์เพียงแค่เดินข้ามถนน ใกล้โรงพยาบาลราชพฤกษ์ใหม่เพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตร ใกล้มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพียงแค่ แปดร้อย เมตร โรงพยาบาลกรุงเทพ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ศาลหลักเมืองขอนแก่น หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร และเซ็นทรัลขอนแก่นแค่ สอง กิโลเมตร สามารถนัดเข้าชมห้องตัวอย่างนะคะ ได้ที่สำนักงานขายโครงการ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มเลยนะคะ